สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะวาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง 13 แห่งนี้นะคะ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ แขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้ เป็นอาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอน พูดถึงเรื่องการนอน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องใกล้ตัวใครๆก็นอน แต่ทราบไหมคะว่า คนเราจำนวนไม่น้อยเลยที่นอนไม่มีคุณภาพ พอนอนไม่มีคุณภาพแล้วก็กลายเป็นมหันตภัยเงียบกัดกินสุขภาพร่างกายเรา ทุกวันทุกวันทุกวันจนในที่สุด เมื่อร่างกายรับไม่ไหวหรือมีผลกระทบอะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นมาจากการนอน ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่แก้ไม่ทัน นี่ค่ะทำให้การนอนเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมาคุยกันในวันนี้นะคะ ดิฉันเชิญแพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคา ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์เฉพาะทางสาขา โรคการนอน โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลมาให้ความรู้ แล้วก็ทำให้เราได้รู้จัก คุณหมอในสาขาวิชานี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือหนิงอ่านบทสัมภาษณ์คุณหมอจากนิตยสาร แล้วก็
ค่ะ
ฉุกใจคิด โอ้ มีหนึ่งก็คือมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยอยู่มากไหม คนที่มีปัญหาเรื่องการนอนที่ต้องไปปรึกษาหมอมีมากหรือเปล่า เรื่องการนอนเป็นมหันตภัยเงียบจริงไหมถึงได้เชิญคุณหมอมาขอความรู้ในวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอเรียนมาทางด้านนิทราเวชศาสตร์เหรอคะ
ค่ะ
สมัยก่อนเขาเรียกอย่างนี้เหรอคะไพเราะมากเลย
สมัยก่อนก็ เราก็มีศัพท์ หมอหัตถวิทยา ตัจจวิทยา
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เรื่องของการนอนก็พอเข้าใจโดยคนทั่วๆไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นชื่อตรงๆไปเลย
นะคะ
เป็นเวชศาสตร์การนอน
ค่ะการนอนค่ะ
ค่ะ
คือ
สมัยก่อนนี่คือมีหมอทางด้านนี้เยอะไหมคะ
ก็ ความจริงก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะเรื่องของการนอนเนี่ยเพิ่งเป็นที่ทราบกันมาไม่ 30-40 ปีเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยมาเริ่มสนใจการนอนตั้งแต่เราเริ่มมี แรงงานที่ไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มีไหลตายนะคะเมื่อประมาณ
ค่ะ อืม
10-20 ปีที่แล้ว เริ่มมีไหลตายนะคะ
พอจำได้ค่ะว่ามีกระแสเรื่องนี้น่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ คนไทยไปตายที่มาเลเซีย สิงคโปร์นะคะ หนุ่มแน่นแรงงานแข็งแรง ก่อนออกจากประเทศเนี่ยเราเช็คตรวจร่างกายเขาปกติทุกอย่างค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
พอไปทำงานที่โน่นก็เริ่มมีปัญหา คือไม่มีอะไรบอกเหตุนะคะ นอนตื่นเช้าไม่ตื่น
อืม
ตายกลางคืนอะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเริ่มเป็น topic ที่รัฐบาลแล้วก็ ทุกโรงเรียนแพทย์เริ่มให้ความ สนใจและให้ความสำคัญ เราถึงเริ่มมีการตื่นตัวที่จะส่งแพทย์ไปเรียนเรื่องการนอนนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในเริ่มต้นเนี่ยมีหมอเรื่องทางนี้น้อยมาก เพราะเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญและไม่เข้าใจว่า คือนึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัว ซึ่งจริงๆใครๆก็นอนนะคะ
ค่ะ
เรานอน1 ใน 3ของชีวิต ถ้าเรานอนไม่ดีชีวิตที่เหลืออยู่ก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนหลังเราก็รู้ว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นความดันสูง โรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตอะไรพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่ มะเร็ง
อืม
ความเจ็บป่วยนะคะ นอกจากนั้นการทำงานในช่วงกลางวัน ความรู้ตัวตื่นตัวของเราเวลาการเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ก็จะน้อยลงไม่เหมือนกับคุณภาพการนอนที่ดีหรือนอนพอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบในการดำรงชีวิตของทุกคนนะคะแต่
ทุกด้านเลย
จำนวนหมอที่เรียนมาทางนี้ในช่วงนี้ก็ดีขึ้น สมัยก่อนนี่มีไม่ถึง10คน
ค่ะ แล้วทำไมคุณหมอถึงสนใจอะคะ
นะคะ ไม่ได้สนใจละค่ะ ถูกบังคับไปเรียนเมื่อตอนนั้น
อ้าว
<laughs> นะคะ คือพอมีไหลตายเราเพิ่งจบตอนนั้นก็เลยถูก
คุณหมอ
เขาสั่งไปเรียน
จบแพทย์ที่ไหนนะคะ
ที่ขอนแก่นค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ไหลตายแรงงานส่วนมากไปจากภาคอีสานนะคะ
ชาวภาคอีสานใช่
มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็รับผิดชอบ
ที่จะศึกษาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
แอเรียแถวนั้น ค่ะเป็นหน้าที่โดยตรง ซึ่งเราจะต้องดูแลคนอีสาน เพราะฉะนั้นเลยถูกส่งไปเรียนตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่พอเรียนกลับจบกลับมาคนที่ไหลตาย <laughs> ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ทุกวันนี้มีแต่นอนกรนแล้วหยุดหายใจ
ค่ะ
นะคะ
สถานการณ์เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะแต่ว่าคือถ้า จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นคุณูปการอย่างหนึ่งอะของการที่เราเคยมีสถิติและสถานการณ์ที่น่ากลัวของคนที่เป็นโรคไหลตายจนกระทั่งเราสร้างบุคลากรทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะแต่คุณหมอบอกว่าตอนนี้สถิติมันเปลี่ยนมันเริ่มเป็นการนอนกรนนอนแล้วหยุดหายใจด้วยปัญหาอื่นๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับการนอนที่ถึงขั้นรุนแรงแบบเสียชีวิตเนี่ยในประเทศไทยปัจจุบันนี้เยอะขนาดไหนคะ
จริงๆเนี่ยเราก็คงจะไม่ต่างจากประเทศที่เจริญแล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าจะมีสักกี่คนมาหาหมอด้วยนอนไม่หลับ
ค่ะ
ถูกไหมคะน้อยที่จะมาหาหมอ
ค่ะ
นอนกรนก็ไม่ค่อยมาหาหมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากเราจะรอรักษาคนที่เจ็บป่วยแล้วจากโรคอื่น เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจ สมองเสื่อม ปาร์กินสัน เป็นมีโรคประจำตัวแล้วถึง หรืออีกคนอีกตอนนี้ดีขึ้นนะคะสมัยก่อนทำงานยากมากทุกวันนี้คนมีความรู้มากขึ้นนะคะ
อืมๆ ค่ะ
คนอยากจะนอนดีอยากจะมีชีวิตอยู่ดีทั้ง24ชั่วโมงไม่ว่าเขาตื่นหรือหลับนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนก็
อืม
เราก็พยายามให้ข้อมูลให้ความรู้ประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนไปคุยกับใครเรื่องนอนเขาก็ไม่สนใจนะคะให้
ค่ะคือดูไม่น่ากลัวอะไรอะไรเนี่ยคุยเรื่องนอนเป็นเรื่องธรรมดามากๆคือหนิงว่าตอนนี้ทำให้
ใช่ นะคะ ใช่เพราะใครๆก็นอนอือฮึ
ตอนนี้เนี่ยมีการเผยแพร่แล้วก็รณรงค์ให้คน
ฮะ
ดูแลสุขภาพร่างกายแบบสุขภาวะองค์รวม่
ใช่ ค่ะ ใช ใช่อันนี้ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ก่อนจะป่วยเลยด้วยซ้ำสมัยก่อนคนคิดแค่ว่าไปหาหมอคือป่วยแล้วถึงจะไปแต่เดี๋ยวนี้คนเริ่มป้องกันมากกว่าการไปรักษา
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้คนให้ความสำคัญ
อ๋อคนก็เลยสนใจในเรื่องการนอนมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะทีนี้ คนไทยกับต่างชาตินี่คือสถิติไม่ได้แตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม ไม่น่าจะต่างกันนะคะเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันเจริญใกล้เคียงกันหมายถึงการในพื้นที่บางพื้นที่มีการติดต่อสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
อินเทอร์เน็ตนะคะโทรศัพท์เราติดต่อกับต่างประเทศได้ตลอดเวลาไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำรงชีวิตในเมืองใหญ่ในสังคมทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเริ่มตั้งแต่เรามีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้นอนกลาง
ค่ะ
คือไม่ได้นอนเฉพาะกลางคืนกลางคืนนี้ต้องนอนเพราะมันมืดไปไหนไม่ได้พอเริ่มมีไฟฟ้าเราก็เริ่มนอนน้อยลงนะคะ
ค่ะ นอนดึกขึ้นดึกขึ้นค่ะ
เริ่มมีคอมพิวเตอร์เริ่มมีมือถือเริ่มมี iPad iPhone พวกนี้ก็ทำให้พฤติกรรมของสังคมเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เราใกล้เข้าใกล้กับประเทศที่พัฒนาแล้วเขามีอะไรเราก็เริ่มมี
ค่ะ ดังนั้นไม่ต่างกันพฤติกรรมการนอนของคนทั่วทั้งโลกไม่ต่างกัน
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วพฤติกรรมการนอนผู้หญิงผู้ชายหรือวัยไหนตอนนี้ต่างกันขนาดไหนคะคุณหมอ
อะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงวัยก่อนนะคะ
ค่ะ
เด็กเนี่ยเขานอนอย่างน้อย 50%ของชีวิต
ค่ะ
นะคะ เด็กเกิดใหม่เนี่ยนอน 20 ชั่วโมง 19 ชั่วโมงถูกไหมคะแล้วก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆก็นอนน้อยลง
ค่ะ น้อยลงเรื่อย
จน วัยรุ่นเนี่ยน่าสงสารเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขานอนเยอะ
ๆค่ะ
นะคะประมาณ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียนนะคะและที่สำคัญคือนาฬิกาชีวิตของวัยรุ่นก็ไม่เหมือนวัยผู้ใหญ่
อืม ไปโรงเรียนค่ะ ค่ะ
นะคะนอนดึก
ค่ะ
นะคะกลางคืนเนี่ย active ทำโน่นทำนี่มีกิจกรรม
ค่ะ <chuckles>
ยังไม่ง่วงนอนแต่พอถึงเวลานอน
ค่ะ
นอนดึกแต่ต้องตื่นเช้าเพื่อจะไปเรียนเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้จะมีปัญหานอนไม่พอ
ค่ะ ค่ะ จริงๆวัยรุ่นนี่แหละนอนไม่มีคุณภาพที่สุด
นะคะ ใช่ค่ะนอนไม่พอ
ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเคยชอบแซวๆกันใครที่นอนน้อยนี่แปลว่าผู้สูงอายุจริงๆก็คือมันธรรมชาติเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า อ่าฮะ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้นค่ะแต่จริงๆแล้วปัจจัยหนึ่งก็คือว่า ในคนอายุเยอะขึ้นปัญหาการนอนก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเป็นผู้ใหญ่ถึงสูงอายุก็ยังต้องการการนอนที่ใกล้เคียงกับ
อ๋อค่ะ
คนผู้ใหญ่ปกตินะคะอย่าง
ผู้สูงอายุบางคนบอกว่า 4-5 ชั่วโมงก็พอแล้ว
ไม่พอค่ะไม่ถูกไม่พอค่ะ
จริงๆไม่พอใช่ไหมคะโอ้โห นี่ค่ะต้องฟังให้ดีเลยค่ะ
คือ นะคะ คือผู้ใหญ่ต้องการนอน 7-9 ชั่วโมงนะคะคนสูงอายุ
จริงๆก็มาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ
นั่นค่ะใช่ค่ะ8ชั่วโมงเนี่ยต้องให้ถึงแล้วคนสูงอายุอาจจะลดลงเหลือ7ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมงไม่ใช่5ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า เอาไว้ตายแล้วค่อยนอนซึ่งผิดนะคะแล้วจริงๆผู้สูงอายุก็ต้องการการนอนเหมือนเราเพียงแต่เขาอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมีเรื่องปวดเรื่องของยานะคะหรือการตื่นตัวของผู้ใหญ่ผู้
ค่ะ
วัยนี้เนี่ยจะไม่สดชื่นเหมือนเรา
ค่ะ
นะคะนอนก็จะไม่ลึกเหมือนเราเมื่อเนื้อสมองหายไปการนอนลึกหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนอนไม่ลึกตื่นก็ไม่สดชื่นนะคะกลางวันก็จะง่วงนอนใช่
อืม อื ม แล้วเข้าใจผิดว่ามันพอแล้วจริงๆก็ไม่พอ ฟังแค่นี้นะคะ ยังไม่จุใจค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อยากจะส่งเสริมให้ทุกๆบ้านได้หันมาประเมินกันนะคะ ว่าเรานอนกันถูกต้องมีคุณภาพจริงหรือเปล่าเพื่อ สุขอนามัยที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็จะได้มีกำลังวังชากระปรี้กระเปร่าที่จะสามารถดำรงชีวิตหรือว่าทำงานได้อย่างมีคุณภาพ ช่วงหน้ามาจะให้คุณหมอเจาะลึกเลยนะคะว่านอนแบบนี้ถูกต้องนอนแบบนี้ไม่ถูกต้อง แล้วก็จะต้องแก้ปัญหาแต่ละอย่างอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ เรื่องใกล้ตัวที่มาพูดคุยกัน เพราะเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตและสุขภาพของเรามากๆ คือเรื่องของการนอน เรายังคงอยู่กับแพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคา ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์เฉพาะทางสาขานิทราเวชศาสตร์นะคะ หรือว่าเวชศาสตร์การนอน โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เมื่อสักครู่คุณหมอบอกไปคร่าวๆแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัยทำงานวัยผู้ใหญ่หรือวัยไหนๆเนี่ยตัวเลขที่คุณหมอพูดออกมาคืออย่างน้อย 7 8 9 ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
7-9 ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ ต่อวันค่ะ
เรามาดูตารางที่คุณหมอนำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ขึ้นหน้าจอแล้วคุณหมออธิบาย อันนี้ก็จะทำให้เห็นถึง
ความต้องการของการนอน
ระยะเวลาการนอนที่เหมาะสมกับแต่ละวัยนะคะ
ในแต่ละวัย ค่ะ
ไปดูกันค่ะ
นะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าอายุน้อยความต้องการของการนอนก็มากนะคะแล้วก็ลดลงเรื่อยๆจนเป็นผู้ใหญ่นะคะจะเห็นว่าจะอายุ เราจะมีมาตรฐานของอันนี้เขาสั่งมาเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้อย่างนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ
ค่ะ นี่คือข้อกำหนดมาตรฐานการนอนเลยค่ะแปลว่าที่บอกว่า
ใช่ นะคะ
อายุมากต้องการนอนน้อยอายุน้อยต้องการนอนมากจริงๆ
ต้องน้อยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กทารกเนี่ยถูกต้อง แต่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ คิดอย่างนั้นไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เราจะเห็นตัวเลขทางด้านขวามือของจอคุณหมอก็จะอยู่ที่ 7-9 ชั่วโมงก็คือเป็นผู้ใหญ่นะคะอายุ 18-25 ปี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่องที่
ฮะ
10 นะคะ เป็นผู้ใหญ่อายุ 26-64 ปีเลย รวมไปถึงผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า
ค่ะ
65 ปี 3 ช่องสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า 7-9 ชั่วโมงทั้งนั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำพูดที่ผิดที่บอกว่าอายุเยอะแล้วไม่ต้องนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การนอนเป็นอาหารร่างกายและสมองนะคะถ้าคุณ
ค่ะ
ได้อาหารไม่ดีสุขภาพก็จะไม่ดี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ผู้สูงอายุบางครั้งนอนกลางคืนอาจจะสั้น
ค่ะ
แต่มางีบกลางวัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็บางคนก็จะสั่งร่างกายว่านอนแค่นี้ก็พอแต่จริงๆไม่พอนะคะพวกนี้จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บร่างกายเราก็เหมือนเครื่องจักรนะคะซ่อมไม่เสร็จเอามาวิ่งเขาก็วิ่งให้เราไม่ได้นานเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นฐานของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นต้องนอนให้พอไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะแล้วทีนี้เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเราควรจะนอนตอนที่มืดหรือกลางคืน
ค่ะ
นะคะนอนกลางวันไม่รู้กี่วันหลายวันก็สู้การนอนกลางคืนไม่ได้
อืม
นะคะแล้วถามว่าเวลาช่วงไหนจะนอนดีมืดดีกว่า
อืม
นะคะ นอนตอนสว่างแสงเสียงมากวนการนอนของเราเพราะฉะนั้นเราควรจะนอนกลางคืนนะคะเข้านอนเมื่อง่วง
อื ม ค่ะ
เวลานอนเป็นเวลาของร่างกาย
ค่ะ
ถามร่างกายว่าเขาจะนอนหรือยังนะคะบางคนชอบกำหนดด้วยเวลา
ค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแต่ไม่ถามร่างกายง่วงไหม
อืม อืม
ถึงเวลาเข้านอนแล้วนอนไม่หลับก็มาหาหมอจริงๆร่างกายเขาก็บอกอยู่ว่ายังไม่ถึงเวลานอนเพราะฉะนั้นต้องเข้านอนเมื่อง่วง
ค่ะ อืม
นะคะเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตื่นเองไม่ควรจะตื่นด้วยนาฬิกาปลุกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือจำนวนชั่วโมงที่นอนนะคะการนอน
ค่ะเขาบอกว่าจริงๆคือเวลานอนเนี่ยคือเข้านอน3-4 ทุ่มแล้วก็ตื่นตี
ค่ะ
5หรือ6 โมงจริงๆคือไม่ได้เพราะว่า
จริงๆมันกำหนดอย่างนั้นไม่ได้มันขึ้นกับนาฬิการ่างกาย
สมมุติว่า3 ทุ่มเรายังไม่ง่วงแล้วเราไปง่วงง่วงเอา4
ใช่
ทุ่มหรือ5 ทุ่มก็ต้
ค่ะค่ะต้องตามร่างกาย
องทดเวลาไปหน่อยให้มันครบ
ใช่ค่ะ
7-9 ชั่วโมง
คือ ร่างกายจะเป็นคนบอกเองนะคะว่าเขาต้องการเท่าไหร่นะคะเริ่มต้นจากเข้านอนเมื่อง่วง
อืม อืม
นะคะตื่นเอง
ค่ะ
คนส่วนมากจะตื่นด้วยนาฬิกาปลุกจะต้องไปโน่นจะต้องไปนี่คิดแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตื่นมาจะไปทำอะไรซึ่งไม่ได้ถามร่างกายใช่ค่ะกำหนดด้วยงานกำหนดด้วยกิจกรรมของวันต่อไปซึ่ง
จะทันไหม
นอนไม่พอ
ค่ะ
นะคะไปปลุกเขาขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอนต้องพอ คุณภาพต้องดี
ค่ะ
นะคะต้องสองส่วนต้องสำคัญ
อันนี้คือพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะคะคุณหมอวันไหนที่นอนพอเนี่ยเราตื่นก่อนนาฬิกาปลุกด้วยซ้ำเพราะว่ามันพอแล้วแล้วตื่นมาเขาเรียกว่าตาสว่างอันนี้คือเรื่องจริงเลย
ใช่ ใช่ นะแต่อีกอันนึงนะคะการปลุกนาฬิกาปลุกเราสั่งที่นี่
อ๋อเหรอคะ
บางทีมันอาจจะยังไม่พอแต่เป็น condition ที่ทำให้ร่างกายต้องตื่นเพราะ stress เพราะเครียดเราไปเซตในร่างกาย
อ๋อเหรอคะ
เวลาเราปลุกนาฬิกาปลุกเราเซตที่นี่ว่าเราจะต้องตื่นว่าจะเห็นว่าเราจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุก
อ๋อ
จริงๆแล้วเป็นภาวะที่เราสั่งให้ร่างกายตื่นตามนาฬิกาปลุก
แปลว่าอยู่ในจิตใต้สำนึกเหรอคะคุณหมอ
ถ้าจริงๆคิดว่านาฬิกาใช่ค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือปิดนาฬิกาปลุกเพราะไหนๆก็จะตื่นแล้วนะคะ ถูกไหมคะเพราะยังไงก็คิดว่า
แต่ปิดนาฬิกาปลุกก็กลัวไม่ตื่น กลัวไปงานเช้าไม่ทันไม่ตื่น
นี่ไงคะ นี่ไงคะเพราะฉะนั้นก็นี่คือ ความเครียดที่สั่งเราไว้ใน subconscious ก็เรียกว่าอะไรในใต้สามัญสำนึกว่าจะต้องตื่นไม่งั้นทำงานไม่ทันเพราะฉะนั้นเรายังบอกไม่ได้ค่ะว่าอย่างนั้นพอไหมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้านอนไม่พอมันจะส่งผลอะไรบ้างคะคุณหมอ
นะคะเท่าที่เขามีรายงานนะคะที่แน่ๆคืออายุสั้นลง
ค่ะ
เราเอาเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมมา
ค่ะ
ซ่อมไม่ทันเครื่องจักรก็คงจะชำรุดไปเรื่อยๆถูกไหมคะเรื่องของอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
จิตใจจะเห็นว่าคนทุกวันนี้ใจร้อนนะคะปาดหน้ากันแล้วชนกันเลยทะเลาะกันเลยอันนี้พวกนี้คือเป็นอาการอย่างหนึ่งของนอนไม่พอ
ค่ะ อืม อืม
ขี้โมโหหงุดหงิดเจ้าอารมณ์นะคะอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่ามันมีผลต่ออารมณ์และจิตใจถ้านอนไม่พอนะคะการเจริญเติบโตของร่างกายแล้วทีนี้เนี่ยนอนไม่พอในระยะยาวเนี่ยความดันสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจมีส่วนสัมพันธ์กันมากขึ้นกว่าคนที่นอนพอนะคะเขามีการวัดอัตราตายคนที่นอนน้อยจะตายมากกว่าคนที่นอนมากกว่าแต่คนที่นอนนานเยอะๆเกินไปก็อัตราตายก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องนอนให้พอไม่มากไปไม่น้อยไป
อ๋อ ก็ไม่ดี อื
นะคะเรื่องของปวด
ม
การปวดเนี่ย threshold เขาเรียกว่า threshold ของการปวดเนี่ยมันจะต่ำลงเพราะฉะนั้นเราจะปวดง่ายมีปวดหลังปวดเอวปวดโน่นปวดนี่นะคะถ้าคนมาเรื่องของการปวดเนี่ยเราจะมาเช็คการนอน
อืม อืม ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
เรื่องของมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งเต้านมอาจจะมีการ รายงานมากขึ้นนะคะอ้วนลงพุง
อืม
นอนไม่พอนี่อ้วนนะคะ
ค่ะ
มีเวลาให้กินได้อีกหลายมื้อนะคะแล้วก็การเผาผลาญอาหารลดลงเมื่อร่างกายนอนไม่พอมันต้องการ
ไม่น่าเชื่อ <laughs> ค่ะ
conserve เขาเรียกอะไรสะสมพลังงานไว้เลี้ยงสมองนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยเราจะเจอได้นะว่าทุกวันนี้คนทั้งโลกนี่อ้วน
อ๋อ ค่ะ
นะคะคนทั้งโลกมีจำนวนชั่วโมงการนอนน้อยลงทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะแล้วมีเวลานานขึ้นก็กินมากขึ้น
อืม อืม
มีการออกกำลังทุกวันนี้
ค่ะ
activity กิจกรรมเราน้อยลง
ค่ะ
เรานั่งแล้วรีโมทมากกว่าเราไม่ค่อยมี
ค่ะ ไม่เคลื่อนไหวร่างกาย
เรา แล้วเราจิ้มจิ้มก้มหน้าจิ้มเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พฤติกรรมในกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยจะทำให้เราไม่ค่อยมีการออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่นะคะอาจจะมีหลายปัจจัยแต่ละว่าเราพิสูจน์แล้วว่านอนน้อยมากน้อยไปมากไปอ้วนลงพุงความดันสูงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ภาวะอารมณ์
ใช่ค่ะ
ความเครียดแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่ยวดยานพาหนะอันนี้คือมาจากการนอนหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำให้เราติดยากระตุ้นนะคะชากาแฟนะคะก็ทำให้ทานสารเหล่านี้เพื่อจะทำให้มีการตื่นตัวในช่วงกลางวัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คุณหมอคะเวลาที่คนมาหาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องการนอนเนี่ยโดยส่วนใหญ่มาก็คือบอกนอนไม่หลับแล้วมีอะไรอีกคะอาการเกี่ยวกับการนอน
ค่ะ ใช่ค่ะ มี นอนไม่หลับนะคะถึงเวลานอนนะคะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือถึงเวลาตื่นไม่ตื่น ง่วงนอนคือแล้วแต่ว่าจะให้ความสำคัญอะไรใช่ค่ะถึงเวลาใช่ค่ะ
อ๋อ ขี้เซาขี้เซาก็เป็นปัญหามาหาคุณหมอเหมือนกัน
นอนแล้ว9ชั่วโมง10ชั่วโมงตื่นมาทำงานไม่ทันนะคะหรือไม่ก็ง่วงนอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนะคะ
ค่ะ
นักเรียนนี่พ่อแม่จะพามาเลยเรื่องของ
ค่ะ
หลับในชั้น
ค่ะ
นะคะเด็กนี่น่าสงสารตรงเรียนหนักครูก็พยายามที่จะให้เด็กเรียน
แล้วกลับบ้านก็ต้องทำการบ้านอีกนะคุณหมอ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดการใช่กว่าจะกลับถึงบ้านทำการบ้านเยอะนะคะ เสร็จแล้วมาเรียนก็หลับในชั้นเรียนนะคะเพราะง่วงนอนกลางวันนะคะหรือไม่บางคนก็มีพฤติกรรมแปลกๆในช่วงนอนนอนกัดฟัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ละเมอปัสสาวะรดที่นอนนะคะที่เจอเยอะที่สุดคือนอนกรน
อืม
และหยุดหายใจซึ่ง
เห็นบอกว่าตอนนี้คนเยอะมากขึ้นเหรอคะที่เป็น
คนเยอะมาก คือเราเพิ่งทราบเราเพิ่งมีความรู้เราเพิ่งให้ความสำคัญ คนที่นอนเนี่ยตอนนี้คนคู่นอนนะคะหรือคนที่นอนด้วยเนี่ยเริ่มมีความรู้เริ่มให้ความสำคัญว่าการนอนกรนเนี่ย หายใจไม่ได้ออกซิเจนมันได้ไม่ได้อากาศเพราะฉะนั้นเขาเริ่มให้ความสำคัญเริ่มตระหนักเริ่มรู้มากขึ้นนะคะแต่จริงๆเราก็กรนมานานแล้วล่ะค่ะ
มันอันตรายอืม อืม ค่ะ
แต่ช่วงหลังนี้ต้องยอมรับว่าโลกของเราเนี่ยคนอ้วนมีมากขึ้นเหมือนประเทศไทยเนี่ยประมาณ
อืม
30% ของประชากรทั่วไปอ้วนโดยเฉพาะเมืองใหญ่เพราะ
แล้วความอ้วนสัมพันธ์กับการนอนกรน
ใช่ค่ะช่องคอตีบแคบอะไรพวกนี้นะคะจะทำให้นอนกรนแล้วหยุดหายใจได้มากขึ้นเจอทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะนอนกรนแล้วหยุดหายใจเป็นโรคที่เจอเยอะที่สุดแต่จะมาบ่นกับหมอนอนไม่หลับมากที่สุดแต่พอถึงเรามาทำตรวจการนอนวัดการนอนเนี่ยนอนกรนแล้วหยุดหายใจเนี่ยเป็นโรคที่เจอเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ และอันตรายที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ
อันตรายกว่าการนอนไม่หลับที่บางทีอาจจะต้องใช้เวลานานกว่ามันจะส่งผ่ลอะไรออกมา
ใช่ใช ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะยัง เห็นภาพในส่วนของปัญหาแล้วก็สถานการณ์โดยทั่วไปแล้ว บางคนอาจจะตรงกับใจของตัวเอง หรือว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆที่บ้านในแต่ละครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มาดูการแก้ปัญหากันกับคุณหมอว่าจะแก้ปัญหาการนอนให้เรานอนมีคุณภาพ
ค่ะ
เพื่อส่งผลต่อสุขภาพยืนยาวยังไงคะ
ค่ะ ค่ะเรื่องของการมีอนามัยการนอนที่ดี
ค่ะ
นะคะเอาง่ายๆก็คือว่า สิ่งแวดล้อมในห้องนอน
ค่ะ
เย็นสบายไม่มีเสียงรบกวนจากข้างนอก
ค่ะ
นะคะถ้ามีเสียงเราอาจจะเปิดพัดลมหันเข้าหาฝาเอาเสียงดังเบาๆตลอดคืนกลบนะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เย็นและมืดนะคะน่าจะดีกว่าบางคนชอบเปิดทีวีทิ้งไว้แสงเสียงจากทีวีก็เข้ามากวนการนอน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจัดสิ่งแวดล้อมให้น่านอนนะคะพฤติกรรมในช่วงกลางวันก็มีผลยกตัวอย่างเช่นชากาแฟ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะหลีกเลี่ยงก่อนที่เราจะนอน8ชั่วโมงหลังบ่าย2โมงแล้วห้าม หรือหลีกเลี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นมันจะหยุดนะคะใช่ค่ะแล้วมันจะออกฤทธิ์บางคนก็บอกว่า
โอ้โฮจริงๆทานตอนเย็นยังทานอยู่เลย
นอนทานกาแฟแล้วนอนหลับกับหลับคุณภาพไม่ดีแล้วค่ะเพราะว่าเราจะรู้แต่ว่าเราหลับได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ออกกำลังกาย หรือมีเรื่องเครียดทั้งใจทั้งกายเนี่ยควรจะจัดเวลาการออกกำลังกายห่างจากเวลานอนสัก 6 ชั่วโมงอย่าไปออกใกล้เวลานอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องเครียดเรื่องกลุ้มใจเรื่องที่จะต้องมานั่งคิดอะไรเนี่ยจดไว้ค่ะนะคะแล้วก็ไปนั่งคิดในกลางวัน
คือเช่นกังวลว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอะไรพรุ่งนี้เช้าจะทำอะไรคือจดไว้
จดไว้แล้วทำกลางวัน
จดไว้กันลืมแล้วก็จะได้เข้านอน
ใช่ เราเอาความเครียดออกมาไว้ในสมุดนะคะคิดขึ้นได้ก็จด
อืม ค่ะ
นะคะถึงเวลานอนนะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ากรนเนี่ยขอนอนตะแคง
กรนต้องนอนตะแคงเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการมีคนถามคุณหมอค่ะบอกว่า
นะคะ หลีกเลี่ยงการนอนหงาย นะคะ
มีคนแนะนำว่าถ้ากรนให้นอนหงาย
ไม่ได้ค่ะยิ่งช่องคอหอยแคบลงนะคะแล้วก็ยานอนหลับไม่มียาไหนนอนทำให้เรานอนดีเหมือนเรานอนด้วยตัวเองด้วยธรรมชาติยานอนหลับทุกตัวตัดการนอนลึกมีน้อยมากที่จะมีการนอนลึกเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านอนไม่หลับนะคะต้องมาหาหมอคุยเรื่องของทำไมนอนไม่หลับ
ไม่ถูก ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืมปรับพฤติกรรมดีกว่าอืม
ร่างกายเราไม่ยอมนอนใช่ค่ะนะคะแล้วก็ iPad iPhone พวกนี้นะคะมันมีแสงสีม่วงสีฟ้ามันทำให้ลดการหลั่งเมลาโทนินในสมองเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามเลิกก่อนเวลานอน3ชั่วโมงบางคน
ค่ะ อืม ค่ะ
นาฬิกาเรืองแสงเราไม่ให้ดูเวลานะคะเวลานอนนะคะ
ค่ะ
ในห้องก็มีนาฬิกาห้องน้ำก็มีนาฬิกาตื่นมายังพลิกนาฬิกามาดูอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ไลน์ทั้งหลายแหล่คอมพิวเตอร์พยายามหลีกเลี่ยงในช่วงนอนเพราะมันกระตุ้น
บางคนหลับคามือเลยค่ะ
นะคะ
มือถือหรือว่า iPad เล่นไปเช็คไปเล่นไลน์ไปจนหลับ
เช็คทั้งคืนเลย นะคะ
แล้วมันก็จริงๆเครื่องก็เปิดอยู่แล้วไอ้แสงจากหน้าจอก็เข้ามาที่ตัวเราตลอดเวลาอย่างนี้คือไม่ถูกต้อง
ใช่ ใช่ ความจริงคลื่นพวกนี้ไม่ถูกนะคะเขาเริ่มมีรายงานกันมากขึ้นว่าเรามีมะเร็งสมองเพิ่มขึ้นในช่วงหลังๆนี้เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถ
ค่ะ
ให้
ไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนแต่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ
ไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าทำให้เกิดใช่ตอนนี้เราเจอมาเยอะขึ้นนะคะ
น่าสนใจมาก
แล้วก็เสียบปลั๊กไว้เพราะมัน pop up ป๊อปคอร์นได้เพราะฉะนั้นการเสียบปลั๊กมือถือเนี่ยเอาไปไกลๆกวนนอนเนี่ยไม่ควรจะถูกกวนนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่พูดแล้วตื่นด้วย
ๆอืม อืม ค่ะ
นาฬิกาปลุกนะคะหรือบางคนเรารู้ว่านอนไม่พอเลยเพราะว่าวันที่ได้นอนเช่นเสาร์อาทิตย์หรือวันที่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ยตื่นสายขึ้นนั่นบอกเลยว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมานอนไม่พอนะคะและทีนี้
ค่ะ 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 คุณนอนไม่พอเลย <chuckles> แล้วไปทดเอาเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอพูดไปข้อนึงรู้สึกว่าเรื่องของการนอนทดหรือนอนชดเชย
นะคะ
นอนชดเชยตอนกลางวันไม่มีทางคุณภาพเท่านอนกลางคืนถูกไหมคะอืม
ใช่ ค่ะ เราทานอาหารมีการเผาผลาญอาหารอุณหภูมิร่างกายเราขึ้นสูงแสงเสียงกวนคุณภาพการนอนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ส่งเสริมการนอนกลางวันนะคะเพราะกลางวันนอนไปแล้วกลางคืนก็จะสั้นลงสมมติเราต้องการแค่นี้เรามาแบ่งกลางวัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กลางคืนก็จะสั้นลงกลางคืนเนี่ยนอนคุณภาพดีกว่าการทำงานของร่างกายดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าทนไม่ไหวจริงๆจะต้อง
หรือคนที่ทำงานกะดึก
ใช่
อันนี้เลี่ยงยากจังเลยคุณหมอจะแก้ปัญหาเรื่องการนอนยังไง
นะคะใช่ค่ะ อาจจะต้อง อาจจะต้อง จัดการกับสิ่งแวดล้อมแสงต้องซีลม่านดีๆอาจจะติดกระดาษมืดหรือกระดาษดำ นอกม่านให้มันมืดจริงๆ
คือหลอกว่าเป็นกลางคืน
ใช่แล้วก็เสียงต้องเงียบนะคะ
ค่ะ
ลงจากเวรดึกไม่ให้ถูกแสงแดดใส่แว่นตาใส่เสื้อแขนยาวขายาวไม่ให้ expose ค่ะเพราะว่าแสงแดดนี่มีผลมากในทำให้การตื่นตัวทำให้เกิดการตื่นตัวเพราะฉะนั้นลงเวรดึกต้องซีลสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วรีบืทานอาหารก่อน
อืม อย่างนั้นเลยเหรอคะ อืม ค่ะ อ ม
อย่าให้ตื่นขึ้นมาเพราะหิว
ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้จะมาขึ้นเวรดึกเนี่ย การนอนกลางวันมาจะช่วยทำให้มีการทำงานกลางคืนดีขึ้น
มีพลังเหมือนชาร์จแบตมาอืม
นะคะมีพลังใช่ค่ะแล้วก็กาแฟอาจจะช่วยนะคะแต่ทานมาก่อนขึ้นทำงานเดี๋ยวมาทานตอนทำงานเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราง่วงแล้วมาดื่มกาแฟเนี่ยมันออกฤทธิ์ไม่ทันนะคะมันไปกระตุ้นตอนเราจะลงเวรนะคะลงจากการทำงาน
กระตุ้นไม่ทัน <chuckles> พอออกเวรปุ๊บทีนี้ไม่หลับอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมจะต้องใช้ความสว่างเป็นตัวช่วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าปิดไฟ เราก็ง่วงนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีแสงมีเสียงทำให้เราตื่นตัวจะได้ไม่มีการผิดพลาดในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแหมก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในชีวิตประจำวันในเวลาปกตินะคะนาฬิกาชีวิตท่านก็ปกติดีแต่ท่านอาจจะละเลยหรือว่าบางข้อไม่ได้ปฏิบัติตามอย่างที่คุณหมอแนะนำส่วนคนที่ทำงานนาฬิกาชีวิตไม่ปกติเช่นทำงานตอนกลางคืนกลางวันต้องนอนก็ต้องจัดปัจจัยสิ่งแวดล้อมให้ดีเพื่อให้การนอนท่านมีคุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวนั่นเองนะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายกับคุณหมอค่ะ
นะคะ
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องของการนอนซึ่งเป็นมหันตภัยเงียบใกล้ตัวกันไปแล้วนะคะถ้ายังละเลยอยู่นี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลให้ท่าน เจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาในภายหลังแก้สายเกินแก้อย่างไรหรือไม่นะคะวันนี้ถือว่าคุณหมอมาให้ความรู้ทีนี้ถ้าคุณหมออยากจะ
ค่ะ
เน้นย้ำหรือว่าให้ความสำคัญกับท่านผู้ชมว่าการนอนไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปคุณหมออยากจะบอกยังไงคะ
คือ รักตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องซื้อหาเป็นสิ่งที่มากับธรรมชาติถ้าอยากให้สุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะนอนให้พอแล้วก็นอนให้ดีนะคะเพราะทุกอย่างอยู่ในมือเราทั้งหมดมีอนามัยการนอนที่ดีนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนอนนานพอแล้ว ตื่นไม่สดชื่นง่วงนอนกลางวันนะคะ
นั่นคือสัญญาณใช่ไหมคะ
นั่นคือสัญญาณไม่ดีนะคะเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตคือหลังจากตื่นนอนไม่ควรจะมีวิงเวียนปวดหัวอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าตื่นไม่สดชื่นง่วงนอนกลางวันนะคะก่อนที่จะทานยานอนหลับนะคะมาปรึกษามาคุยกับแพทย์ก่อนนะคะ
อืม เดี๋ยวนี้มีแพทย์ทางด้านนิทรา
เวชศาสตร์ค่ะ
เวชศาสตร์หรือว่าเวชศาสตร์การนอนอยู่ทุกๆโรงพยาบาลไหมคะ
ตอน ทุก คือก็ส่วนมากก็มักจะก็จะมีแล้วค่ะนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนแพทย์
ส่วนใหญ่ อืม ค่ะ
มีการตรวจคุณภาพการนอนแล้วมีแพทย์เฉพาะทางนะคะ
อืม
ท่านบางครั้งเนี่ย ไม่ต้องคือไปบ่นให้เราฟังได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องชัดๆว่าเป็นปัญหาการนอนเพราะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการนอนเลยท่านไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของการนอน
อืม
คือตัวที่บอกก็คืออะไรก็ได้ที่อาการอะไรก็ได้ที่แสดงออกทางกลางคืน
อืม
ปัสสาวะบ่อยกลางคืนปวดศีรษะกลางคืนตื่นไม่สดชื่นตื่นมาปวดศีรษะนั่นคือเรื่องของการนอน
ค่ะ
นะคะอาจจะไม่บางคนอาจจะไปหาหมอเรื่องของการปวดศีรษะแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการนอน
ค่ะ
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องน้อยเรื่องเล็กน้อยเพราะว่านี่คือชีวิตเรานะคะและป้องกันได้นะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอแต่สำหรับใครที่อยากจะไปปรึกษาปัญหา
ค่ะยินดีค่ะ
คุณหมอโดยตรงนะคะคุณหมอเบญจมาศอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะแต่ว่าสามารถที่จะไปปรึกษาคุณหมอแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลหรือว่าสถานบริการพยาบาลต่างๆใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ควรจะละเลยไม่ควรมองข้ามวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาชี้ทางสว่างเรื่องของการนอนอย่างมีคุณภาพให้กับพวกเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณหมอและดิฉันลาไปก่อนนะคะตั้งแต่คืนนี้จบรายการแล้วเข้านอนอย่างมีคุณภาพลองประเมินดูนะคะว่าสิ่งที่คุณหมอเตือนหรือให้ความรู้มาเราทำถูกต้องแล้วหรือยังเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็อายุยืนยาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ